สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงไวรัสใน Baltimore Group สี่นะครับหรือ Positive Sense Single Strand อาร์ เอ็น เอ นะครับโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็ดูก่อนว่า Pos- เอ่อ Positive Sense เอส เอส อาร์ เอ็น เอ Single Strand อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันเป็นยังไงกันนะครับ ก็เราก็จะเห็นนะครับว่าพอไวรัสเนี่ยผมให้ตัว R มันย่อมาจาก อาร์ เอ็น เอ มันเข้าไปในเซลล์แล้ว มันตัว ไอ้ positive sense อาร์ เอ็น เอ เนี่ยที่จริงมันเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันทำอะไรครับ มันก็ผ่าน translation ครับ Trans- translation มันก็กลายเป็นโปรตีนครับ โปรตีนกับ อาร์ ดี อาร์ พี ครับ อาร์ เอ็น เอ dependent อาร์ เอ็น เอ polymerase แล้วตัว positive sense positive sense เอ่อ single strand อาร์ เอ็น เอ มันผ่าน อาร์ ดี อาร์ พี ไปใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น double strand ดี เอ็น เอ นะครับ double strand เอ้ยไม่ใช่ ขอขออภัยครับ double strand อาร์ เอ็น เอ นะครับ double strand อาร์ เอ็น เอ มารวมกับโปรตีนมันก็ทำให้เกิด replication นะ เกิดขึ้น พอเกิด replication มันก็แพร่กระจายตัวออกมา อันนี้ก็คือเป็นการขยายตัวนะครับ การแพร่เชื้อไวรัสของกรุ๊ปสี่นะครับ โอเคครับ ท่านผู้เจริญครับ เรามาดูตัวไวรัสในกรุ๊ปสี่กันตัวแรกนะครับ คือคือ Pico อาร์ เอ็น เอ Viridae นะครับ Pico อาร์ เอ็น เอ เนี่ยตัว Pico มันย่อมาจากภาษาต่างประเทศนะ ภาษาอะไรผมก็ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่า Pico เนี่ยมันย่อมันแปลว่าเล็กนะครับ อาร์ เอ็น เอ เล็ก Viridae นะครับ มีไวรัสที่มี อาร์ เอ็น เอ เล็กๆ อันนี้ไม่น่าจะสำคัญและไม่น่าจะออกสอบ แต่ว่าสิ่งที่ออกสอบคือ enterovirus นะครับ enterovirus นี้ก็เป็นไวรัสที่มีคำว่า enteric นะครับ enteric แปลว่าเรากินเข้าไป แสดงว่าไวรัสเกือบทั้งหมดใน enterovirus เนี่ยเป็นการแพร่เชื้อผ่าน fecal oral route นะครับเอ่อมันจะมีข้อยกเว้นอยู่ก็คือแบบ Rhinovirus แต่เดี๋ยวผมไปพูดทีหลัง ไวรัสส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้น Rhinovirus มันจะมีการ shedding shedding นี้ก็เอ่อประมาณเอ่อไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ อาจจะมากถึง สามสิบ วันได้เลยนะฮะ แล้วคราวนี้นะครับเอ่อ enterovirus ผมต้องบอกก่อนว่าเอ่อ enterovirus เนี่ยส่วนใหญ่นะมันเป็นมันเป็น naked capsid เพราะฉะนั้นเนี่ย naked capsid แล้วมันก็จะทนต่อกรดนะมันก็จะทนต่อสภาพหลาย ๆ อย่างนะครับ มันก็เลยเกิด shedding เกิดอะไรหลายอย่างได้นะครับ enterovirus ตัวแรก poliovirus นะทำให้เกิดโรคโปลิโอ การกินเอ่อการติดเชื้อ Poliovirus เข้าไปเนี่ยก็คือ fecal oral route ใช่ไหมครับมันจะเข้าไอตัวเชื้อโปลิโอเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ใน lymph node และต่อมน้ำเหลือง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด viremia หรือมีไวรัสในเลือดเยอะนะ พอมันมีไวรัสในเลือดแล้วมันก็ผ่าน blood brain barrier ไป มันก็จะเข้าไปสู่ระบบประสาทส่วนกลาง และอันนี้จะทำให้เกิดโรคของโปลิโอนะครับ เรียกว่า poliomyelitis poliomyelitis นะครับ poliomyelitis Poliomyelitis นี้ส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยมีอาการนะครับส่วนใหญ่ไม่มีอาการในคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันแข็งแรงทั่วไป แต่ว่าจะมีเชื้อนะครับจะมีการเกิดโรคนิดหน่อยนะครับในในประชากรส่วนน้อย อย่างแรกคือ abortive poliomyelitis ก็จะมีอาการแบบค่อนข้างเบามากๆนะครับพอรุนแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็น non paralytic polio ครับ non paralytic polio เนี่ยจะมี meningitis นะครับ aseptic meningitis ก็คือเยื่อหุ้มสมองบวม แต่ว่าพอเอา ซี เอส เอฟ เนี่ยมาตรวจหาเชื้อแล้วมันจะไม่เจอเชื้อครับ มันจะไม่เจอเชื้อเราก็เลยเรียก aseptic ครับ มันจะมีกล้ามเนื้อกระตุกด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่ส่งผลให้ จะไม่ส่งผลให้กล้ามเนื้อลีบหรืออ่อนแรงอะไรนะครับ ส่วนอันที่ สาม อันที่แรงที่สุดของโปลิโอเลยก็คือ paralytic polio นะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการ paralysis อยู่แล้วครับ อาการ paralysis คืออาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาจากที่ว่าเชื้อโปลิโอเนี่ยมันเข้าเข้าไป เอ่อ เข้าไปกัดกินนะครับ เข้าไปทำลายตัว white matter พวก axon พวก motor cortex อะไรพวกนี้นะฮะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าโปลิโอเนี่ยมันเข้าไป infect นะมันไปทำลาย brain stem มันทำลายก้านสมอง มันจะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า bulbar polio bulbar polio นี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาในการพูด เกิดปัญหาในการกลืน และเกิดปัญหาในการหายใจนะครับ คนที่เป็น bulbar polio เนี่ยก็จะเป็นคนที่จะต้องแบบอยู่ในแบบ iron lung อะไรพวกนี้นะฮะ โอเคครับ post polio syndrome ที่จริง post polio syndrome เนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งของ เชื้อโปลิโอเหมือนกันนะครับ post polio syndrome เนี่ยเป็นการเกิดนะครับอาการประมาณหลายสิบปีหลังจากหลังจากติดเชื้อครั้งแรกนะฮะและอันนี้ก็คือโปลิโอไวรัสนะครับ ก็ enterovirus ตัวแรกและน่าจะสำคัญที่สุด ครับ Coxsackievirus ครับ Coxsackievirus ที่จริงเนี่ย Coxsackievirus นะครับมีชื่อว่า enterovirus A B หรือ C นะทำให้เกิดอาการที่คล้ายๆกับหวัดทั่วไป นะครับแต่ว่ามันมีจุดสำคัญนะครับ Coxsackievirus A นะครับ Cox A Cox A ทำให้ ทำให้เกิดอาการ herpangina ครับ herpangina Cox A ทำให้เกิดอาการ herpangina มันคืออะไร มันก็คือมีตุ่มๆ หนองๆ สีขาวๆ อยู่ในช่องปากอยู่ตรงอยู่ตรงเอ่อ soft palate อยู่ข้างหลังเกือบจะถึงลิ้นไก่นะครับ อันเนี้ยก็คืออาการ herpangina นะฮะ โอเค เอ่อมีสิ่งที่สำคัญนะครับ เชื้อที่สำคัญก็คือ Coxsackievirus เอ สิบหก หรือ Enterovirus Enterovirus เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เป็นเชื้อตัวเดียวกัน แต่มี สอง ชื่อ เป็น hand foot mouth disease นะครับ hand foot mouth disease เป็นโรคมือเท้าปากนะฮะ ก็จะมีอาการผื่นนะมีอาการมีอาการเจ็บคออื่นๆ เหมือนกับหวัดทั่วไป แต่ว่าก็ก็จะมีผื่นตรงบริเวณมือเท้าแล้วก็ปากตามชื่อนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเอ่อเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้น เกิดเอ่อ hand foot mouth disease เนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเด็กนะฮะ เกิดขึ้นในเด็ก ก็จะทำให้เกิด pleurodynia นะ pleuro pleurodynia เนี่ย มันเป็นอาการทางหัวใจ อย่างเช่นแบบ myocarditis ภาวะหัวใจอักเสบ หัวใจบวมอะไรพวกนี้ แล้วก็จบ Coxsackievirus นะครับ โอเค ต่อมาครับ ก็คือ Rhinovirus Rhinovirus นี้ Rhino เนี่ย ก็ลองนึกถึงแบบงอแรดนะ มัน มันก็คือจมูก เป็นไวรัสที่เกิดขึ้นในจมูก หรือไวรัสหวัดทั่วไปนะไวไวรัสหวัดทั่วไปมันจะ infect แค่ทางเดินหายใจส่วนบนเท่านั้นนะครับ ทางเดินหายใจส่วนบนเท่านั้น โอเค Rhinovirus เนี่ยจะเป็นไวรัสที่อ่อนแอกับตัวอื่นนะก็คือมัน acid labile มันจะถูกกรดย่อยได้ และมันจะไม่มีการ shedding นะครับ พอเราหายแล้วเราก็ไม่สามารถแพร่เชื้อได้ การติดเชื้อ Rhinovirus มันจะไปติดเชื้อที่ mucous membrane นะ mucous membrane ก็มันก็จะทำให้หลั่งแบบ bradykinin histamine เป็นตัวตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วทำให้เกิดการคัดจมูกนะมีน้ำมูกอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าจบ enterovirus ซึ่งประกอบไปด้วย polio Coxsackie และก็ Rhinovirus นะครับ ต่อมาครับเรามาดูที่ hepatovirus ครับ hepatovirus ก็คือ hepatitis A นะ hepatitis A นะเป็นไวรัสตับอักเสบนะครับที่ติดเชื้อผ่าน fecal oral route ไปติดเชื้อในตับนะครับ Hep A เราจำไว้ว่าทำให้เกิด acute นะครับ A คือ acute acute hepatitis ก็คือตับอักเสบเฉียบพลันนะครับ ตับอักเสบเฉียบพลันก็จะมีอาการมีมีไข้เหนื่อยเหนื่อยนะครับ แต่ว่าอาการที่ชัดเจนกับทางตับเนี่ยก็คือเรื่อง jaundice นะครับ ก็คือเรื่องดีซ่านนะครับ มีปัสสาวะสีเข้มนะครับ มีอุจจาระสีอ่อน ก็จะเป็นการบ่งบอกว่า hepatitis fecal oral route hepatitis A acute hepatitis ครับ ต่อมาครับเรามาดูที่ Caliciviridae นะครับ Caliciviridae ก็จะมี Norovirus เป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิด Norovirus เนี่ยเป็นไวรัสที่แพร่ผ่านทางอาหารนะครับ และมันจะทำให้เกิด gastroenteritis นะครับ เป็นการเป็นการ gut infection ก็คือติดเชื้อในในทางเดินอาหารนะครับ จะติดเชื้อ Caliciviridae Norovirus ได้ในที่ที่มีที่ที่มีความชุกชุมของมวลชนนะครับ หรือที่ที่มีความปิดนะฮะ Caliciviridae ก็ถ้าเกิดว่าเราจำไว้นะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในแบบเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรือสำราญอะไรพวกนี้ แล้วมันติดเชื้อทำให้ ทำให้แบบมีอาการ watery diarrhea ในถ่ายถ่ายเหลวเป็นน้ำอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จำไว้ว่าเป็น Norovirus โอเค ต่อมา ต่อมาครับ ตัวสุดท้าย Hep E Viridae Hep E Viridae คือ Hepatitis E Hepatitis E ก็จำไว้ว่าตัว E ย่อมาจาก Enteric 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 ก็จะทำให้เกิดเอ่อ acute hepatitis ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ Hep E เนี่ยมันอาการคล้ายๆกับ Hep A เลยนะครับ มันเกิด acute hepatitis แต่ว่ามันจะมีความสำคัญตรงนี้ครับ ก็คือ Hep E เนี่ย Hepatitis E มันจะมีอัตราการตายที่สูงกว่านะครับ สูงกว่า Hepatitis A เป็นอย่างมากนะครับ และเอ่อและสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือในผู้ที่มีการท้องอยู่นะฮะก็มีอัตราการตายจาก Hepatitis E ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ คนที่ท้องแล้วติด Hepatitis E ก็จะมีอัตรา mortality อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ก็จะถือว่า ถือว่าจบนะครับในส่วนของ Group สี่ virus เป็นส่วนแรกนะฮะ ในคลิปต่อไปผมก็จะมาพูดถึงไวรัสหลังจากนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับ ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้ตลอด สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ